สวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับเรามาดูสถานการณ์นะครับของฟุตบอลโลก 2022 กันหน่อยนะครับ หลังจากที่ ลงเล่นนัดที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่มกันครบแล้วทั้ง 8 กลุ่มนะครับ มาไล่เรียงกันว่าแต่ละกลุ่ม เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกลุ่ม A นะครับ นัดที่ 2 เนี่ย เจ้าภาพกาตาร์นะครับ นัดที่ 2 ก็ต้องบอกว่าเล่นดีขึ้นนะครับ แต่ว่ายังไม่ดีพอนะครับ ก็แพ้ให้กับเซเนกัลไป1-3 นะครับ ก็ถือว่าเจ้าภาพแพ้ 2 เกมเลยนะครับ แต่ว่าก็มีประตูประวัติศาสตร์นะครับ ยิงได้ 1 ลูกจากทางด้านของ โมฮัมเหม็ดมุนตาลีนะครับ ก็แพ้เซเนกัลไป1-3 อีกคู่หนึ่งเนเธอร์แลนด์นะครับ อีกหนึ่งทีมขวัญใจของคนไทยนะทำได้แค่เสมอกับ เอกวาดอร์เป็น 1-1 นะครับ ก็ถือว่าเนเธอร์แลนด์ผ่านมา 2 เกม ฟอร์มการเล่นยังไม่ค่อยน่าประทับใจนะครับ ส่วนเอกวาดอร์ถือว่า ทำได้ดีเลยนะครับ ทีมเวิร์กค่อนข้างจะลงตัวเลยนะครับ อาจจะเป็นทีมม้ามืดของฟุตบอลโลกครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับ สรุปตารางคะแนนนะครับ กลุ่มนี้เนเธอร์แลนด์นะครับหรือว่าฮอลแลนด์แข่ง 2 นัดมี 4 แต้ม เท่ากับเอกวาดอร์นะครับรวมถึงประตูได้เสียตอนนี้ก็เท่ากันด้วยนะครับ ยิงได้ 3 เสีย 1 เท่ากันหมดเลยนะครับ Head to head ก็เท่ากันนะครับ สมมุติว่าถ้าคะแนนเท่ากันเนี่ยเขา จะดูที่ประตูได้เสียก่อนตามด้วย head to head นะครับ และยังเท่ากันอีกเนี่ยจะไปดูที่คะแนน fair play ซึ่งตอนนี้ เนเธอร์แลนด์ดีกว่า ส่วนเซเนกัลนะครับตอนนี้เป็นอันดับ 3 นะครับ 2 นัดมี 3 แต้ม ยังมีลุ้นเข้ารอบนะครับ ส่วนเจ้าภาพกาตาร์ เป็นทีมแรกในฟุตบอลโลกครั้งนี้ที่ตกรอบไปแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นเจ้าภาพทีมแรกด้วยที่ เปิดหัวด้วยกันแพ้ 2 นัดรวด นัดสุดท้ายนะครับ เอกวาดอร์เนี่ยจะไปวัดเข้ารอบกับเซเนกัลนะครับ ส่วนเนเธอร์แลนด์จะพบกับเจ้าภาพกาตาร์นะครับ มาที่กลุ่ม B นะครับ นัดที่ 2 เนี่ยก็ปรากฏว่า เวลส์นะครับที่เหลือผู้เล่น 10 คนนะครับ สุดท้ายต้านไม่ไหว แพ้ให้กับอิหร่านไป 0-2 นะครับ ส่วนอังกฤษผลงานน่าผิดหวังนะครับ ได้เพียงแค่เสมอกับสหรัฐอเมริกาไป 0-0 นะครับ แต่ว่ากลุ่มนี้ อังกฤษนะครับ 2 นัดยังมี 4 แต้ม นะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ ส่วนอันดับ 2 กลายเป็นอิหร่านนะครับ 2 นัด 3 คะแนน อันดับ 3 เป็นสหรัฐอเมริกาครับ 2 นัด มี 2 คะแนนจากการเสมอทั้ง 2 นัดนะครับ แล้วก็ บ๊วยตอนนี้เป็นเวลส์นะครับ 2 นัดมีแต้มเดียวนะครับ นัดสุดท้ายเวลส์นะครับจะทำศึก Battle of Britain นะครับศึกแห่งเกาะอังกฤษนะครับเวลส์จะพบกับอังกฤษนะครับ ซึ่งเวลส์ต้อง เอาชนะอังกฤษให้ได้เท่านั้นนะครับ ถึงจะมีลุ้นเข้ารอบนะครับ ส่วนอิหร่านนะครับจะไปวัดกับสหรัฐอเมริกานะครับ คู่นี้ก็ถือว่าวัดเข้ารอบกันโดยตรงนะครับ ซึ่งเวลส์นะครับต้องมาลุ้นผลของคู่นี้ด้วยนะครับ ในการที่ จะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ เช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกาที่ก็เสมอไม่ได้นะครับ ต้องชนะอิหร่านเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีลุ้นเข้ารอบ มาดูกลุ่ม C นะครับ กลุ่ม C นัดที่ 2 เนี่ยก็โปแลนด์นะครับ เรียกว่าคืนฟอร์มนะครับ เอาชนะซาอุดิอาระเบีย 2-0 นะครับแหมซาอุนัดแรกอุตส่าห์ช็อกโลกชนะอาร์เจนตินามานะครับ นัดนี้ต้านไม่ไหวจริงๆนะครับ ส่วนอาร์เจนตินาก็คืนฟอร์มเช่นกันนะครับ เอาชนะเม็กซิโกไป 2-0 เมสซี่ยิงได้อีกแล้วด้วยนะครับ ก็ทำให้กลุ่มนี้นะครับจ่าฝูงกลายเป็นโปแลนด์นะครับ 2 นัด 4 คะแนน อันดับ 2 เป็นอาร์เจนตินานะครับ 3 แต้มเท่ากับซาอุดิอาระเบียนะครับ แต่ว่าประตูได้เสียอาร์เจนดีกว่า แล้วก็บ๊วยเป็นเม็กซิโกนะครับ เม็กซิโกเนี่ยยังยิงประตู ในบอลโลกครั้งนี้ไม่ได้เลยนะครับ เป็น1ใน 3 ทีมที่ยังทำประตูไม่ได้นะครับ นัดสุดท้ายโปแลนด์นะครับจะไปเจอกับอาร์เจนตินานะครับ แล้วก็ซาอุดิอาระเบีย วัดกับเม็กซิโกนะครับ โปแลนด์เองก็ถือว่า ยังไม่ปลอดภัยนะครับ สมมุติว่าถ้าแพ้อาร์เจนเกมนี้ ก็ยังมีโอกาสตกรอบนะครับ เช่นเดียวกับอาร์เจนนะครับ ก็ต้องชนะไว้ก่อนนะครับ ส่วนเม็กซิโกหลังชนฝานะครับ ต้องชนะสถานเดียวนะครับ เจอกับซาอุ นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ง่ายนะ เพราะว่าทีมอาหรับที่เล่นรายการนี้เนี่ย เหมือนติด buff นะครับ เหมือนมีพลังวิเศษ เพราะว่าเล่นในตะวันออกกลางแฟนบอลค่อนข้างมาเชียร์กันเยอะ หลายทีมทำผลงานได้ดีนะครับ ซาอุเองก็มีลุ้นเข้ารอบ 2 เช่นกันนะครับ ถ้าทำได้ก็จะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฟุตบอลโลก 1994 เลยนะครับ กลุ่ม D นะครับ ตูนิเซียนะครับ นัดแรกเสมอเดนมาร์ก นัดที่2ในแพ้ออสเตรเลียไป 0-1 เลยนะครับ แล้วก็ฝรั่งเศสแชมป์เก่านะครับ เอาชนะเดนมาร์กไป 2-1 นะครับ ก็กลุ่มนี้ฝรั่งเศส นะครับ 2 นัด 6 แต้มเต็ม เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็ลุ้นว่าจะเป็น แชมป์กลุ่มนี้หรือเปล่านะครับ อันดับ 2 เป็นออสเตรเลียนะครับ 2 นัด 3 คะแนน อันดับ 3 เดนมาร์ก 1 แต้มเท่ากับตูนิเซียที่มี 1 แต้มนะครับ แต่ว่าประตูได้เสียเดนมาร์กดีกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนตูนิเซีย 2 นัดเล่นดีนะ แต่ว่ายังทำประตูไม่ได้นะครับ นัดสุดท้ายเนี่ยออสเตรเลียไปวัดกับเดนมาร์กนะครับ ซึ่งเดนมาร์กต้องชนะเท่านั้นนะครับ ส่วนออสเตรเลียเนี่ย เสมอได้นะครับ แต่ต้องลุ้นให้ตูนิเซีย ไม่ชนะฝรั่งเศสในนัดสุดท้ายด้วยนะครับ ซึ่งตูนิเซียถ้าจะลุ้นเข้ารอบก็ต้องล้ม ฝรั่งเศสให้ได้นะครับ ส่วนฝรั่งเศสขอแต้มเดียวก็ การันตีแชมป์กลุ่มแน่นอนนะครับ กลุ่ม E นะครับ ญี่ปุ่นที่นัดแรกโอ้โห พลิกล็อกชนะเยอรมันมา 2-1 นัดที่ 2 กลับไปแพ้คอสตาริกา 0-1 นะครับ คอสตาริกานัดแรกก็แพ้สเปนมา 7-0 นะครับ โอ้ถือว่าเป็นผลงานที่น่าผิดหวังนะสำหรับญี่ปุ่นนะครับ อุตส่าห์เปิดหัวมาดีแล้วนะครับ นัดนี้ถ้าชนะคอสตาริกาได้ก็เข้ารอบแล้ว แต่ว่าทำไม่ได้นะครับ ต้องไปลุ้นนัดสุดท้าย ส่วนสเปนนะครับ กับเยอรมันนะครับ ก็ถือว่าเยอรมันยังรอดตายนะ ยังไม่ตกรอบนะครับ ไล่ตีเสมอสเปนได้ 1-1 ยังอยู่ในเส้นทางนะครับ แต่ว่าเหนื่อยหน่อย กลุ่มนี้จ่าฝูงนะครับ เป็นสเปน 2 นัด 4 แต้มนะครับ อันดับ 2 เป็นญี่ปุ่น 3 แต้ม อันดับ 3 เป็นคอสตาริกานะครับ 3 แต้ม แต่ว่าประตูได้เสีย เป็นรองเยอะมาก แล้วก็อันดับ 4 ตอนนี้เป็นเยอรมันนะครับ มีแต้มเดียวเองนะครับ นัดสุดท้ายญี่ปุ่นจะเจอกับสเปนนะครับ ถือว่าทั้ง 2 ทีมยังไม่ได้เข้ารอบ ต้องการ 3 แต้มทั้งคู่นะครับ ส่วนคอสตาริกา วัดกับเยอรมันนะครับ เยอรมันต้อง 3 แต้มเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไปลุ้นผลอีกคู่นะครับ อย่าให้ญี่ปุ่นชนะสเปนได้นะครับ หรือว่าถ้าญี่ปุ่นเสมอก็ ต้องวัดลูกได้เสียกันนะครับ ส่วนคอสตาริกานะครับ เสมอได้แต่ต้องลุ้นให้ญี่ปุ่นแพ้นะครับ เพราะว่าถ้าญี่ปุ่นอย่างน้อยเสมอเนี่ยคอสตาริกาประตูได้เสียเป็นรองเยอะเลย ไปเสียจากนัดแรกเยอะไปหน่อยนะครับคอสตาริกา มาที่กลุ่ม F นะครับเบลเยียมนะครับ อีกหนึ่งทีมดังปรากฏว่าผลงานน่าผิดหวังนะครับ แพ้โมร็อกโกไป 0-2 แล้วก็ในทีมเนี่ยเหมือนจะสถานการณ์ บรรยากาศในทีมไม่ค่อยดีด้วย เพราะว่ายานแวร์ตองเกนกับเควินเดอบรอยเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ออกมาตอบโต้กันผ่านสื่อด้วยนะครับ ถือว่าไม่ดีเลยนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งโครเอเชียรองแชมป์เก่านะครับ ถล่มแคนาดาไป 4-1 ก็ส่งแคนาดาตกรอบเป็นทีมที่ 2 นะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับจ่าฝูงเป็นโครเอเชียนะครับ 2 นัดมี 4 แต้มตามด้วยโมร็อกโก 2 นัด 4 แต้ม แต่ประตูได้เสียเป็นรองลูกหนึ่งนะครับ อันดับ 3 เป็นเบลเยียมนะครับ 2 นัด 3 แต้ม แล้วก็แคนาดา 2 นัดไม่มีแต้มนะครับ ก็นัดสุดท้ายโครเอเชียเจอกับเบลเยียมนะครับ เบลเยียม เสมออาจจะไม่พอนะครับ ต้องล้มโครเอเชียให้ได้นะครับ ส่วนในคู่แคนาดาเจอกับโมร็อกโกนะครับ ก็ถือว่าโมร็อกโกมีลุ้นเลยนะครับ เพราะว่าเจอแคนาดาที่ตกรอบไปแล้ว แต่เชื่อว่าแคนาดา เล่นเต็มสูบแน่นอน นะครับ ทิ้งทวนนัดสุดท้ายสำหรับฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับ กลุ่มนี้ ลุ้นเข้ารอบกัน 3 ทีมนะครับ ก็ถือว่าน่าหวาดเสียวสำหรับเบลเยียมนะครับ อาจจะตกรอบแรกก็เป็นได้นะครับ ครั้งนี้ฟอร์ม 2 นัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มาที่กลุ่ม G นะครับโหกลุ่มนี้นี่นัดที่ 2 แคเมรูนกับเซอร์เบียเนี่ยยิงกันมันเลยนะครับ คู่นี้เสมอกัน 3-3 แคเมรูนนำก่อนนะครับ แล้วก็เซอร์เบียเนี่ยยิงแซงเป็น 3-1 สุดท้าย โดนแคเมรูนตามตีเสมอ 3-3 นะครับ อีกคู่หนึ่งบราซิลนะครับเต็ง1บททั้งเกมนะครับ สุดท้ายได้คาเซมิโร่ยิงเฉือนสวิตเซอร์แลนด์เป็น 1-0 นะครับ กลุ่มนี้บราซิล 2 นัด 6 แต้มเข้ารอบเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับ 2 สวิตเซอร์แลนด์ 2 นัด 3 แต้ม อันดับ 3 ครับแคเมรูน 1 แต้มเท่ากับเซอร์เบียอันดับ 4 ที่มี 1 แต้มเท่ากันนะครับ นัดสุดท้ายเซอร์เบียจะพบกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็วัดกันเข้ารอบนะครับ เซอร์เบียต้องชนะเท่านั้นนะครับ ส่วนแคเมรูนนะครับ เจอศึกหนักอย่างบราซิล แคเมรูนต้องการ 3 แต้ม ในการเข้ารอบนะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นงานยากจริง ๆ นะครับ ก็สวิตเซอร์แลนด์ดูแล้วอย่างน้อย 1 แต้มน่าจะเพียงพอนะครับ ไปดูกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม H นะครับ กลุ่มนี้ก็ยิงกันมันนะครับ คู่ของเกาหลีใต้นะครับ กับกาน่า คู่นี้ก็เกาหลีใต้แพ้ไป 2-3 แบบน่าเสียดายนะครับ เกมนี้กาน่า ครึ่งแรกนำก่อน 2-0 นะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยเกาหลีก็ ไล่เจ้าเป็น 2-2 แต่ว่าตีเสมอไม่นานนะครับก็โดนกาน่ายิงประตูชัยจากโมฮัมเหม็ดกูดุสนะครับชนะไป 3-2 อีกคู่หนึ่งโปรตุเกสนะครับได้2ประตูจากบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับชนะอุรุกวัยไป 2-0 นะครับ สรุปตารางนะครับก็เป็นโปรตุเกสนะครับ2นัด6แต้มเข้ารอบเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับ2เป็นกาน่า2นัดมี3แต้มนะครับอันดับ3เกาหลีใต้ มี1แต้มเท่ากับอุรุกวัย ที่มี1แต้มเช่นกันนะครับแต่ว่าอุรุกวัยรายการนี้เหลือเชื่อนะครับ มียอดกองหน้าหลายคนแต่ว่ายังยิงประตูไม่ได้เลยนะครับนัดสุดท้ายกาน่าพบกับอุรุกวัยนะครับอุรุกวัยต้อง3แต้มเท่านั้นนะครับ ส่วนเกาหลีใต้เจอกับโปรตุเกสนะครับเกาหลีใต้ ต้องช็อกโลกให้ได้นะครับต้องชนะโปรตุเกสสถานเดียวนะครับ ซึ่งเชื่อว่าโปรตุเกสน่าจะ rotation นะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นงานยากจริงๆ ส่วนอุรุกวัยนะครับถ้าปลดล็อกทำประตูได้ชนะกาน่าได้ก็จบนะครับเข้ารอบได้ ก็สรุปตอนนี้นะครับมีทีมเข้ารอบแค่3ทีมนะครับก็คือฝรั่งเศสบราซิลแล้วก็โปรตุเกส นะครับถือว่าเป็นฟุตบอลโลกที่สนุกนะแล้วก็ สูสีคาดเดายากมากนะครับเพราะว่าแต่ละทีม แต่ละนัดเนี่ยโอ้โหสู้กันทีมรองก็พัฒนากันขึ้นมาเยอะสามารถ แบ่งแต้มหรือว่าชนะทีมดังๆได้หลายหลายนัดเลยนะครับ สนุกครับครั้งนี้นะครับติดตามนัดสุดท้ายกันว่า ผลจะลงเอยยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีละกันนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ